สวัสดีครับ พบกับผมต้อมหมิงซื่อนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยน battery นะครับ Vivo V สิบเอ็ด i นะครับ อันนี้ผมสั่ง battery มาเป็นยี่ห้อ เจ แม็ก นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ที่ได้มาก็จะมีอุปกรณ์ เป็นไขควงนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะกันนะครับ เราจะแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เป็นถาดซิมนะครับ จิ้มถาดซิมออกก่อนนะครับ พอถาดซิมออกเสร็จแล้วเราก็ ใช้เล็บนะครับ จิ้มเข้าไปตรงร่องนะครับ บนถาดซิมนิดนึงนะครับ มันจะมีร่องอยู่ มันจะทำให้แกะง่ายนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเลาะไปนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกนะครับ ตรงที่ตรงมุมตรงนี้จะแกะยากนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆแกะเบาๆนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เครื่องมือแบบนี้ก็ สามารถใช้งัดได้นะครับ อันนี้ก็คือได้แถมมานะครับ แถมมากับ battery นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า อยู่ๆเครื่องมันก็เปิดเองนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เปิดทิ้งไว้นะครับ ที่จริงก็ปิดแล้วนะครับ แล้วก็ อยู่ๆมันก็เด้งเปิดเองนะครับ เพราะว่าแบตมันไม่ค่อยดีนะครับ มันจะ ติดๆดับๆนะครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปิดเครื่องได้ มันมันค้างนะครับ ตรงมุมจะยากนิดนึงนะครับ คือเพื่อนๆต้องระวังนะครับ มันจะมีสายแพรที่ ติดอยู่กับฝาด้านหลังนะครับ มันจะมีสายแพรติดอยู่นะครับ เป็นสายแพรสแกนนิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆ แงะออกมาเบาๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เป็นสายแพรสแกนนิ้วนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะแกะสายแพรตัวนี้ออกนะครับ เราจะขันน็อต ตรงเมนบอร์ดนี้ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขันน็อต ออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอา ฝา ครอบสายแพรตรงนี้ออกนะครับ นี่นะ เปิดแค่แบบนี้ก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายแพร battery นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสายแพรปุ่มต่างๆนะครับ ตรงนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาแกะตัวสายแพรสแกนนิ้วนะครับ แกะออกเสร็จแล้วก็แยกออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สายแพรพวกปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ แกะออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สายแพร battery นะครับ ก่อนที่จะเอา battery ออกเราเราต้องแกะเทปใสๆด้านข้างนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็แกะสายแพรตรงนี้ออกนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดึง battery ออกนะครับ เขียวๆนี่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกนะครับ มันจะดึงยากนิดนึงนะครับ ปกติมันจะมีตัวละลายกาวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะออกมาเบานะครับ จะมีกาวครับ เห็นไหมครับ ด้านใน ต้องระวังโดนสายแพรตัวอื่นด้วยนะครับแงะออก โอเคครับ ตอนนี้ก็แงะ battery ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู battery ตัวใหม่นะครับ ที่ซื้อมานะครับ ในกล่องก็จะมีตัวกาวนะครับ ที่แถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดกาวด้านหลังนะครับ ก็ติดแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะติดกาวเราก็มาทดสอบ battery ก่อนนะครับ ว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ก็ลองใส่ดูก่อนนะครับ ยังไม่ต้องติดกาวนะครับ ทดสอบ เราก็ใส่สายแพร ตัวปุ่มนะครับ อันนี้ก็คือจะทดสอบ battery ก่อนนะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่อง ได้ปกตินะครับ แต่ยังไม่ได้ทดลองใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อน ครับ ตอนนี้ก็ทดสอบแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แกะ battery ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ติดแผ่นกาวนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นกาวที่ได้แถมมานะครับ เราก็ เอาแผ่นซีลนะครับ แผ่นแรกนะครับออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็มาติด ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แผ่นที่สองนะครับ ฉีกแผ่นที่สองออกครับ เสร็จแล้วก็ใส่เลยนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรของ battery นะครับ ใส่สายแพรของของปุ่มนะครับ แต่ใส่ยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันเล็กมาก ตัวนี้นะครับ สายแพร battery นะครับ อันนี้สายแพรของปุ่มนะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเมนบอร์ดนะครับ ปิดฝาเมนบอร์ดเสร็จแล้วก็ เอาสายแพรของ ตัวสแกนนิ้วนะครับมาใส่นะครับ ที่เดิมนะครับ ใส่สายแพรตัวสแกนนิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาฝาปิดตัวสแกนนิ้วมาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ ครับตอนนี้ก็ขันน็อตครบหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่ถาดซิมนะครับ ก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ครับตอนนี้ก็เปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องของผมนะครับ ต้อมหมิงซื่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ